าโหมดที่เราใช้เป็น Heavy Armor อยู่นะ เป็น Armor Rating 28 นะ คือพลังป้องกัน 28 แต่ตัวที่เป็นหมวกไม่มี Armor เอ้ยไม่มีพลังป้องกันเลย แต่เพิ่ม Magic Mana โอ้ย ไม่ดีอ่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเดี้ยงง่าย งั้นเก็บไว้ครับไปไว้ขายราคาดีอยู่ เก็บไปต่อ คือตำแหน่งไหนแล้วแกโอเค หายไปทางถูกทิศแล้วนะ เกตถูกทิศนั้น แถวนี้มีแสงเหนือสวยเชียว เห็นสถานที่ใกล้ๆแล้วก็ตัดภาพมาหน่อย นี่ไงคือที่ที่เราต้องมาฆ่า นั่นไง Sundered Towers Discover เอาเลย อ้าว เหมือนถูกกั้นก็เรียกว่าล็อกไว้ล็อกจากข้างในนะเราจะเข้ายังไงล่ะนั่น เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน น่าจะอ้อมไปข้างหลัง ดูแผนที่ฟึ้ง เฮ้ย แผนที่แบบละเอียด จึ๊บ โอเค เดี๋ยวนี่คือทางเข้าใช่ไหม ไม่ลงล่างก็ขึ้นบน โอเค ลองขึ้นบนก่อนแล้วกัน จะไม่ใช่เพราะว่ามันยิ่งลงต่ำไปเรื่อยๆ โอเค งั้นกลับไปทาง ลงใต้นะ ลงใต้จากหอคอย มีเนินเขาให้ปีนได้ง่ายนะตรงนี้ โอเค ณ จุดนี้นะ ดู เอโรไปรอบๆแผนที่ โอเค อยู่ ตรงนี้ ซูมหน่อย ซูม โอ้ ซูมได้แค่นี้ โอเค ขึ้นตามไหล่เขาไปครับ ถึง ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย นั่นไง ติดเชื้อแวมไพร์เหรอ พระเจ้า นั่นไง แย่แล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปทำแก้แวมไพร์อีก ตอนนั้นแก้ก็ยากแล้วนะ โอเค มี โอ้ นี่ไง เดี๋ยวเข้าตรงหอคอยก่อน โอ้ ทางเข้า สุดยอด โอเค มีกลไกไหมอ๋อ กลไกอยู่นี่ โอเค ไปเปิดประตู เพื่อให้เข้ามาได้ง่าย มีหีบตรงนี้ โอเค ได้เลย lockpick เป็นเลเวล 39 แล้ว มีทอง โอเค มี Lesser Soul Gem แล้วก็ lockpick แล้วก็ ruby โอ้ ของดีทั้งนั้น โอเคขึ้นข้างบนดูสิ Of Red Eagle แต่ไม่ได้ skill โอเค Iron Gauntlet โอเค ได้มีอะไรละ